สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เป็นสูตรปักหลักนะครับ ก็จะมีหลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยนะครับกับหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันก็จะเหลืออยู่สี่หลัก หลักละสองสูตรนะครับสามตัวกับสี่ตัว สำหรับงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้นะครับก็มาแค่สูตรเดียวนะครับ เป็นปักหลักสิบล่างนะครับสามตัว ขอมาเจาะกันใหม่นะครับในงวดนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ เริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยสามตัวนะครับใช้สูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาด้วยกันสี่งวด ปักหลักร้อยสามตัวในเลขห้าเลขแปดเลขหนึ่ง ต่อไปหลักร้อยสี่ตัวนะครับ สูตรใหม่เหมือนกันนะครับเข้าต่อเนื่องมาด้วยกันหกงวด ปักหลักร้อยสี่ตัว เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง สรุปนะครับหลักร้อย สามตัวได้ห้าแปดหนึ่ง สี่ตัว เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ก็มีเลขหนึ่งนะครับกับเลขแปดที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สูตรต่อไปสิบบนสามตัวนะครับ ก็ยังอยู่ที่สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันห้างวด ปักหลักสิบบนสามตัว เลขสามเลขหกเลขแปด สิบบนสี่ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันหกงวดนะครับสูตรนี้ สิบบนสี่ตัวสองหกเจ็ดแปด สรุปสิบบนนะครับ สามตัวได้สามหกแปดสี่ตัวสองหกเจ็ดแปดก็เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ มีเลขหกกับเลขแปดที่เหมือนกันทั้งสองสูตร หน่วยบนสามตัวสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันห้างวดนะครับสูตรนี้ หน่วยบนสามตัวเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขแปด หน่วยบนสี่ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันหกงวด หน่วยบนสี่ตัวเจ็ดหนึ่งสองหก สรุปหน่วยบนนะครับสามตัวได้หนึ่งเจ็ดแปด สี่ตัวได้เจ็ดหนึ่งสอง มีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สองตัวบนตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกันสี่ชุดนะครับ หกหนึ่ง หกเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด สิบล่างสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาด้วยกันสามงวดติด ปักหลักสิบล่างนะครับสามตัวแปดหนึ่งหก สิบล่างสี่ตัว เข้ามาด้วยกันหกงวดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับตัวนี้ สามตัวเป็นสูตรเก่านะครับสี่ตัวเป็นสูตรใหม่ สิบล่างสี่ตัวนะครับหนึ่งห้าหกเจ็ด สรุปสิบล่างนะครับสามตัวได้แปดหนึ่งหก สูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาสามงวดแล้วก็สี่ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับหนึ่งห้าหกเจ็ด ก็มีเลขหนึ่งกับเลขหกนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร จับคู่กันนะครับสองตัวล่างนะครับก็จะได้ด้วยกันสี่ชุด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปด หกหนึ่งแล้วก็หกแปดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับสูตรหวย เพื่อนบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสองฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ